ไปเกิดใหม่ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งเมื่อไปฝึกแล้วมันไปเห็นด้วยตัวเองโอ้ยตายแล้วมันเกิดใหม่แน่นอนเลย ด้วยเหตุเนี้ย โลกที่เรามาเกิดเนี่ย ที่เรามาเหยียบมามาอยู่อาศัยมาทำกิจกรรมมามาทำงานเนี่ยมันเป็นโลกหนึ่งเท่านั้นมันยังมีอีกหลายโลกนะที่มีมนุษย์นะครับ ทุกปีที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ทางจิตเนี่ยเขาจะ มีคนที่มีประสบการณ์พวกนี้ขึ้นไปเล่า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  ก็มีเรื่องหนึ่งที่เรื่องมนุษย์ต่างดาวเล่ากันทุกปี <laughs> มีด็อกเตอร์คนหนึ่งก็ทำเรื่องก็มีสัมผัสมีหลักฐานมีอะไรหมดอะเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ย ก็มีอยู่วันหนึ่งก็มีคนโทรมาจากโคราช บอกอาจารย์สนองบอกใช่บอกผมอยากจะเชิญอาจารย์มาโคราชบอกเชิญไปทำไม มาเล่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวบอกไม่ไม่ไปอ่ะ บอกถ้าไปบรรยายธรรมจะไปจะเล่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวไม่ไปบอกงั้นผมจะยกคณะมาที่เชียงใหม่ถ้ามาผมก็ไม่คุยเรื่องมนุษย์ต่างดาวผมจะคุยเรื่องธรรมะ <laughs> เพราะคุยแล้วมันไม่ได้อะไรเป็นสาระกับชีวิตมันเพียงแต่รู้ว่ามันเป็นยังไงเท่านั้น แล้วผมไปเห็นมันมีจริงๆไงมนุษย์ต่างดาวเนี่ย ไอ้ตัวที่มันมีสามนิ้วเคยเห็นไหม <laughs> นิ้วมือก็สามเหมือนไก่นะนิ้วเท้าก็สามนิ้วนะแต่ผมไปเห็นมาที่โลกก็เลย แล้วก็ดูออกว่ามันอยู่ตรงไหนเลย แต่ไอ้ไอ้ดาวเทียมไปยังไม่ถึง มันมีครับมนุษย์ต่างดาวมีจริงคล้ายๆเราเนี่ยแต่เขา เขาเจริญเทคโนโลยีก็เจริญกับเราทำไมผมบอกว่าเจริญกับเราผมไปเห็นในแสงสว่างเนี่ยเขาไม่ใช้หลอดยาวเขาใช้หลอดกลม แต่เวลาจะให้แสงสว่างบ้านเราต้องโยงสายใช่ไหมของเขาไม่ต้องเลย เอาหลอดติดแล้วก็มีเครื่องส่งพลังงานไปเข้าหลอดแล้วไม่ต้องต่อสายเลยมันสว่างขึ้นมาได้ นะเทคโนโลยีเขาเจริญมากนะแล้วพลังงานเขามาจากไหนเขาก็มาจากไอ้พลังงานที่มันอยู่ในหินนะ คงเป็นพลังงานที่พลังงานสูง เขาก็ชี้ให้ดูหินสามก้อนตั้งอยู่บนโต๊ะกลางบ้านนี่นะเนี่ยพลังงานมาจากนี่ผมบอกได้หินออกมาจากไหนเขาโผล่ไปที่ผมดูมาจากดาวดวงนั้นผมก็โผล่ดูเออมาจากดาวดวงนั้น นี่แหละครับมันมี เดี๋ยวนี้ก็พยายามหาหลักฐานให้ได้โอ้ง่ายนิดเดียววิธีจะอยากไปดู มันยังมีหลายโลกนะครับ เนี่ยโลกมันเป็นที่ให้เราได้มาเกิดมาอยู่อาศัยมาทำกิจกรรมแล้วในที่สุดต้องตายจากไป มีใครที่อยู่กับโลกตลอดโดยไม่ตายมีไหมครับเท่าที่มีประสบการณ์เนี่ย ไม่มีเลยตายทุกคนเลย นี่ผมใกล้จะจะทิ้งโลกนะ <laughs> เดินทางมายาวแล้ว นะใกล้จะทิ้งโลกอาจจะอีกหลายปีอีกนะ พอดูมันก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรยังแข็งแรงอย่างไรก็ทำงาน เนี่ยโลกมันเป็นชุมทางของชีวิตให้มาเกิดมาอยู่อาศัยมาทำกิจกรรมแล้วก็ทิ้งโลกตายจากไปทิ้งโลก การเกิดมนุษย์สมัยนี้นะครับมันมีอย่างนี้ผมเป็นอาจารย์สอนด้านวิทยาศาสตร์ นะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเนี่ย การเกิดของมนุษย์ในยุคนี้เนี่ยมันจะต้องอย่างนี้จริงไหม หนึ่งจะต้องมีไข่จากผู้หญิงสองต้องมีสเปิร์มจากผู้ชาย ผสมกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยที่สามคือใจเนี่ยหรือพลังเขาเรียกปฏิสนธิวิญญาณปฏิสนธิจิตเนี่ยมันต้องเข้าไปอาศัยอยู่ในในในตัวอ่อนนะมันถึงจะเกิดเป็นรูปร่างอย่างเรานี้ได้ แต่ถ้า ไข่กับสเปิร์มผสมกันและไอ้ปฏิสนธิวิญญาณซึ่งเป็นพลังงานเนี่ยนะมันไม่เข้าไปอยู่อาศัยมันเกิดไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์เอาไข่มาใส่หลอดแก้วเอาสเปิร์มมาเอาสองอย่างผสมกันมันได้ตัวอ่อนแต่ไม่มี วิญญาณเข้าไปตัวนี้ตาย เนี่ยปัจจัยที่สามไม่ลงตัวนักวิทยาศาสตร์ทำใหม่ผสมกันได้เสร็จเอาไปใส่ไว้ในท้องผู้หญิงในมดลูก เออตอนนี้วิญญาณมันลงได้คลอดออกมาเป็นเด็กได้เขาเลยเรียกเด็กหลอดแก้วจริงๆไม่ใช่หรอก ตอนที่อยู่ในหลอดแก้วยังไม่เป็นเด็กเลยเพราะไอ้ปัจจัยที่สามมันยังไม่เข้าใจของเราเนี่ยหรือจิตของเราเป็นพลังงานละเอียดอ่อนมากเลย ไอ้พลังงานตัวนี้มันทำงานได้มันจึงไม่เข้า เคยเห็นคนตายไหมครับ
ไม่เห็น
เคยเห็นไปพูดกับเขาเขาพูดด้วยไหม
ไม่
ไปเขย่าตัวเขารู้สึกไหม
ไม่รู้ครับ
เตะเขาเขาตอบเราไหม
ไม่ตอบ
เพราะอะไร
ก็ตายแล้ว
เพราะจิตมันหลุดออกไปแล้วมันทำงานอะไรไม่ได้แล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งแกเป็นคนที่มีหลายบ้านนะนะ ตอนนี้วันตายเนี่ยภรรยาแก แกก็มารดน้ำศพ เอาขันรดน้ำขออโหสิกันพอรดเสร็จแกเอาขันโขกหัวเลย มันก็นอนเฉยอะแต่ถ้ายังไม่ตายไปโขกหัวเกิดเรื่อง <laughs> นี่เป็นเรื่องจริงนะแต่จะไม่บอกว่าใคร พอรดน้ำเสร็จเอาขันโขกหัวเลยเจ็บใจที่ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย เห็นว่ายังตอบโต้ไม่ได้คนตายคนตายคือการตายมันเป็นอย่างนี้ครับ จิตเนี่ยนะจิตมันเป็นพลังงานอยู่ข้างในเนี่ยมันหลุดออกจากร่างอะ มันหลุดออกไปแล้วมันไม่กลับเขาเรียกว่ามันตาย ทำไมผมจึงรู้ตัวนี้ก็ตอนที่ผมไม่เชื่อไงแล้วผมไปฝึกเนี่ยที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์นี่แหละ คณะห้านี่แหละ วันที่เก้า <laughs> แค่วันที่เก้านะมันหลุดออกไปปั๊บเนี่ยมันมองเอ้ยตัวเราไม่ใช่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่ตัวจริงๆคือตัวที่มันออกไปโอ้เราเลยถ่องแท้เลย ไอ้ตัวนี้เราเข้าไปอยู่ชั่วคราว เป็นเครื่องมือให้จิตมันใช้งานแค่นั้นเองก็อย่างเมื่อกี้คนตายแล้วมันทำอะไรไม่ได้พลังงานมันไม่มีอ่ะ ใช่ไหม ไอ้นาฬิกาตัวเนี้ยถ้าใช้แบตเตอรี่ถ้าพลังงานหมดเดินไหม ไม่เดินใช่ไหม ไอ้ใครใช้โทรศัพท์มือถือ ต้องชาร์จแบตเตอรี่ใช่ไหมเออถ้ามันหมดแล้วพูดดังไหม นั่นละมันเหมือนเราอะ <laughs> นะ เหมือนเราเลยมันต้องอยู่ด้วยพลังงาน เนี่ยการตายคือการที่จิตมันหลุดออกไปแล้วแล้วมันไม่กลับ นี่คือการตาย แต่จริงๆจิตมันหนีเที่ยวอยู่เรื่อยๆนะ บางทีนั่งนั่งนี้มันไปบ้านละ บางทีนั่งนั่งนี้มันไปที่นู่นไปที่นี่ละแต่มันกลับมาเร็วเพราะเนื่องจากมันเคลื่อนที่เร็วมันกลับมาเร็วเราก็นึกว่ามันไม่ไปแต่จริงๆมันไปแล้ว แต่มันมีวิธีการไปอีกแบบหนึ่ง ไปจนกระทั่งหลายวันนะนะ จนในร่างนี้ใครๆก็นึกว่าตายแล้วแต่มันกลับเข้ามาอยู่อีกมันฟื้นขึ้นมา ไอ้พวกที่ไปหลายๆวันแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหพวกนี้ได้เรื่อง ผมเล่าของจริงให้ฟังนะ วันนั้นผมไปแม่ฮ่องสอนก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นเจ้าของกิจกรรมกิจกรรมของแกเนี่ยนะเจ้าของกิจการ เอ่อพอผมไปเห็นหน้าแกรู้เลยเนี่ยใกล้จะตายเลยนะ ผมก็บอกว่าคุณ ครั้งแรกที่เจอกันนะนะ คนเขาแนะนำ คุณถ้าคุณเข้ามาใกล้ผมว่าคุณจะเดินตามผมแล้วผมไม่พูดเลยเพราะเขาไม่เชื่อเขาไม่ศรัทธา พออีกไม่นานเท่าไหร่ก็ต้อง เข้ากรุงเทพครับเป็นโรคหัวใจ เข้ามารักษาที่กรุงเทพ ปรากฏว่าพอเข้ามาห้อง ซี ซี ยู ก็ก็ใส่เครื่องวัดคลื่นหัวใจอ่ะเคยเห็นไหมมันเป็นเส้นเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยเขาก็ดูจอมอนิเตอร์มันก็เห็นอย่างเงี้ยวิ่งเงี้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเส้นมันเป็นเส้นตรงเลยไม่มีคลื่นเลย หายไปห้านาทีครับ พอแกฟื้นขึ้นมาแกเล่าให้คนเฝ้า ผมไปนรกมาสองวัน ไปนรกมาสองวัน พอหลังจากรักษาตัวนี้หายปั๊บแกบวชเลยฮะ <laughs> ไปเจอของจริงก็บวชเลยครับ ไอ้ของจริงก็คือไอ้ตัวนุ่งผ้าแดงนะ โอ้โหตัวมันใหญ่ก็บอกถือกระบองก็มีถือหอกก็มีถือดาบก็มี แล้วมันสั่งทำอะไรนี่เราต้องทำตามต้านทานพลังก็เยอะ พาไปดูในที่ต่างๆในที่เขาไปโอ้โหบอกอยากจะรีบกลับอ่ะแต่มันก็ให้ดูอ่ะต้องพาไปดูก็ต้องไปดูอ่ะ เนี่ยพอฟื้นขึ้นมารักษาหายปั๊บรีบบวชเลย เห็นไหมครับ ผมอยากให้พวกเราเนี่ยลองตายแล้วฟื้นอย่างเงี้ย มันจะได้เปลี่ยนวิถีชีวิตโดยผมไม่ต้องมาเหนื่อยบอกไงเลย เนี่ยประเภทตายที่สองคือตายแล้วฟื้น <laughs> ผมมีลูกน้องคนเป็นผู้ชายอ่ะ นะเขา early retire ไปนี่ปีที่สองแล้วนะเขา early retire ไป วันหนึ่งผมไปรู้จากที่ทำงานบอกเอ้ยไอ้ตัวนี้มันไปมันตายไปสี่วันสี่คืนเลย <laughs> แล้วมันฟื้นขึ้นมา คือวิธีเขาเขาอย่างเงี้ยเวลาเขา early retire ผู้ชายเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรมันก็ดื่มมันเหงาอ่ะ ดื่มเช้าดื่มเย็นดื่มเช้าดื่มเย็นก็ชึมทั้งวันนะนะ อ่า ตอนนี้จะเข้าพรรษาเมื่อสองปีที่แล้วก็ไปบอกภรรยาเออทางเหนือก็พูดแทนตัวเขาว่าอ้ายอ้ายคือพี่นะ เออน้องน้องอ้ายนี่คิดว่าจะหยุดเหล้าสักสามเดือนนะตอนเข้าพรรษาเนี่ยก่อนเข้าสี่ห้าวันนะ อ้ายจะหยุดเหล้าสักสามเดือนไอ้ภรรยาก็บอกเออดีพี่ร่างกายไม่ได้แข็งแรง ความคิดนี่ดีไหมครับ เออคิดแล้วพูดแล้วทำแล้วมันฝังอยู่ในใจเรานะมันก็เก็บข้อมูลดีๆว่ามันเป็นบุญอ่ะ ปรากฏว่าอีกห้าวันจะเข้าพรรษาแกก็หยุดจึ๊กเลยฮะ นอนไปรุ่งขึ้นเกิดเรื่อง <laughs> พอตื่นเช้าขึ้นมา มือมันเกร็งตามเหลือก